โอเคครับผมมื้อนี้ฮะเดี๋ยวเราสิไปคาบ เอ เค เฮากันนะครับ ตั้งใจว่าสิคาบสิบกระบอกนะแต่ฟาร์มของมาตั้งแต่ตีสองฮอดตีสามครึ่งอ่ะชั่วโมงหนึ่งนี่ว่าแต่แปรรูปมันแปรรูปมันหมดแหละเหลือยี่สิบเก้าเองนะจะบ่พอแหละนะครับผมได้เท่าไรก็เอาเท่านั้นเนาะนะครับเซิร์ฟเก้าครับผมมา เอ เค เฮาได้สี่กระบอกส่วนเวลาตีสามครึ่งมันต้องออกดีๆละมาขอสีม่วงก็ได้บ่เอาทองดอกสีม่วงมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณภาพชั้นดีปรมาจารย์อาวุธปืนสีชมพูทางนี้เซิร์ฟสามโอ้คือมีแต่เซิร์ฟสามแท้สีฟ้าออกอีกแล้วมาอีกดอกหนึ่งมีโอกาสที่กระบอกได้เนี่ย เอ เค ทองขอม่วงก็ได้สีฟ้าอีกแล้ว <laughs> เป็นสี่กระบอกแล้วที่เขามาเนี่ยมาอีกสองกระบอกสุดท้ายเนี่ยอย่าอยากให้ซื้อได้ทองอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยม่วงมาว่ะแต้มสองหน่วยสิบร้อยแต้มสองพันสองเจ้าของลำตัวยี่สิบเอ็ดเฮ้ยม่วงมาว่ะขายได้จักบาทเนี่ยนะโมพุทโธพุทธายะ <laughs> นะโมนะโมพุทโธดอกสุดท้ายนะโมนะโมสาธุถ้าผู้ขามีบุญวาสนาขอให้ออกทองสักอันหนึ่งเด้อสาธุโอ้มาเด้อขอทองสักอันหนึ่งเด้อนะโมตัสสะภะคะวะโต <laughs> สีฟ้าโอ้อันนี้สองอันอันละสามร้อยเหลือซื้อมันอีกเบิ่งก่อนนะว่าศูนย์มาอีกดอกหนึ่งเป็นหาเลยเนี่ยมีแต่สีฟ้าเบิ่งทีล่ะเอาเพศยังไดสีฟ้านะเจ็ดกระบอกเลยได้เนี่ยอันนี้หกอันเหรอหกอันจักบาทวะอันละสามร้อยเหรอเรามีทองเท่าไหร่วะตอนนั้นหมื่นหมื่นสองเอาสี่ร้อยเศร้าขายแพงตายสูแท้ซื้ออย่างเดียวกระบอกที่แปด <laughs> กระบอกที่แปดกระบอกที่แปดรอบนี้ทองเนี่ยกระบอกที่แปดที่แปดของวันนี้สาธุผู้ขาเอ้ยมาฟาดมึงแต่ตีสองมึงได้สูสีม่วงอีกแล้วสีม่วงขายได้เท่าไหร่ damage ต่ออาคารนี่เนี่ยไปบุกบ้านก็ได้ damage ต่ออาคาร สามเปอร์เซ็นต์ เจาะกอขาแปดเลยเด้ ทองกระบอกแรกสิบ่มาบ่วะ ครับนี่ครับดาบได้หกเลยมื้อหน้าจังมาครับ เฮาจังมาคาบพวกน่ะขอเอาทองจักอย่างก่อน กระบอกที่เก้ามานะโมตัสสะพุทโธพุทธายะบ่แม่นไปอัญเชิญผีสางมาเฮ็ดหยังบัดนี้ ซอยข้อยแหน่ ผู้ขาเอ้ย สีไฟแล้ว <laughs> สีไฟแล้วสูไปอย่าให้มันจะหยุดหายใจ อย่าให้มันจะหยุดหายใจ สีไฟแล้ว สิบกระบอกน่ะเด้อีกห้ากระบอก เงินบ่พอแน่นอน อีกห้ากระบอกขออย่าไปฟาร์มก็แล้วกัน <laughs> สิบกระบอกเด้อ เก้าสิบ หนึ่งหนึ่งหมื่นเหรอ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นเก้าสิบปองซื้อตัวมาไป นี่หมื่นแปดมึงมาปะนี่เอเคทองกูตรงมาแล้ว เอาพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น มันต้องเต้นก่อนบ่ลุกนั่งสิบเทื่อบ่ <laughs> มันต้องลุกนั่งสิบเทื่อบ่ ลุกนั่งก่อนจักสิบเทื่อหนึ่งสองมันจังสิเห็นความยากลำบากเฮา <laughs> สี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ให้กระโดดตบมือบ่เฮ้อ คือสิออกยากออกซ่าแท้ ซื้อครับเอา ครับเอาซื้อแพงโพดแม่น ซื้อครับเอาดีกว่า แพงเกินอ่ะ อันนี้อีกสามอัน สามอันต้องใส่ห้าตลาด สิบห้า สี่ร้อย ได้สอง แปดเฮ้ยเบิดแปดพันน่ะเห็นบ่ ถ้าข่อยบ่ซื้อเงินมาหมื่นหนึ่งอ่ะ ถ้าข่อยบ่ซื้อเงินมาหมื่นหนึ่งแปดพันข่อยเบิดแล้วแปดพันข่อยเบิดแล้ว ได้ปืนกระบอกหนึ่ง กระบอกหนึ่งแปดพัน ออกฟ้าบ่คุ้ม ออกฟ้าบ่คุ้ม นะ เอาจัดไปก่อน ดอกแรกมานะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีทองจงมากระบอกที่เก้าของวันนี้ สีฟ้าอีกแล้วเบิ่งที่ละสู อย่าลืมเรามีม่วงสองกระบอก <laughs> แมนม่วงสองกระบอกขายมาท่านออกอยู่ มา ทองทองทองจงมาสาธุพี่น้อง พี่น้อง ว้าวว้าวว้าวสีฟ้าอีกแล้ว ยังจะร้องไห้ของเบิร์ดนี่ก็มันนะ สิบกระบอกแล้ว สิบสองแล้วกับมือเสาขายถอนสมบัติก่อนมือถอนออกมาหมด <laughs> อลูมิเนียมอลูมิเนียมอ๋ออันนี้เขาซื้อนี่ว่าดูดิครับที่ผมซื้ออ่ะดูดิครับหมดกี่ตังค์แล้ว อีกครั้งก็บอกพี่น้อง ซื้อเอาคุ้มซื้อเอาคุ้มกว่าคุ้มกว่านี่คือซื้อกับปืนแม่นบ่ ฟาร์มต้องเสียเวลาที่นี่พี่น้องก็ถาเบิ่งอยู่ ซื้อ แมนอยู่มันคุ้มอยู่ อีกสามกระบอก ครับเลยบ่ อันนี้ห้าอันสิบห้าอันตลาด นี่มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย เขารีมาแล้วเว้ยของเขาลงขายแล้วเว้ย เก้าสิบห้าสิบห้าสิบห้าสามสาม อันไหนไม่พอ สามเขาสัตว์สามเขาสัตว์ สามห้าสิบห้าอีกสิบสองอัน ของมาแล้วเว้ยของมาแล้วเว้ย ซื้อมาแล้วไปรุ่นออฟเอาคุ้มกว่าแม่นบ่ หมดเนื้อหมดตัวกับ เอ เค แล้วล่องว่ะของมันต้องมีว่ะอ่ะ เอ เค ทองหมดเนื้อหมดตัวอลูมิเนียมหก หกครับเอาหกอัน อันนี้อีกหกอันซื้อแม่งเลยหกอันว่ะ หมื่นเจ็ดสิบได้บ่หกอัน คนรวยทุกอย่างหมดตัวไปได้ดี อีกหกอันหกอันเป็นเก้า ซื้อไปได้ดี เบิร์ดไปแล้วสองหมื่น ตัวนี้ต้อง สิบสองอันเฮ้ยตัวนี้แพงนะตัวนี้ใส่เยอะ สิบสองอันเงินเบิร์ดป่ะวะ เก้าอัน เฮ้ยสิบแปด แม่นบ่แม่น สามกระบอกมาสามสามกระบอก สามกระบอกสามกระบอกเอเคไม่ตัวหนู ว่าตื่นเต้นก็ต้องไป เล่นอ้อมบ้านก่อนวะ มากระบอก กระบอกนี่บ่ออกท่องก็สิไปแล่นอ้อมบ้านกระบอกหนึ่งเถื่อรอบหนึ่งมาคาบอีก มา ทองสามหมื่นคอย เฮ้ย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 หมวก คุมบ่สามกระบอก สามกระบอกตอนนี้ยักขาดจังหวะ สามกระบอก เฮ้ย เรียบร้อยฮ่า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 กระบอกที่สิบสี่ตื่นเต้นมาก ได้แล้วได้แล้ว ขอถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกนะ ไม่ ซื้อท่องเบิร์ดสามหมื่นมาครับขายเอาทุนคืนขายเอาทุนคืนบอกข่อยบ่ขายข่อยสิเอามาใส่เองวะเนี่ยกระบอกนี่ต้องออกท่องให้ข่อยสิมามา แต่ว่าออกหยัง แต่ว่าออกหยัง กูฝ่าอีกได้เนี่ย ม่วงให้ข่อยในตี้ ฝ่าอีกแล้วโอเคเดี๋ยวท่องสิบสิบห้ากระบอกเดี๋ยวท่องกระบอกหนึ่งการันตีสิบห้ากระบอกทุกคนแมนแน่นอน